มาดิเยเค มาดิเยเคเอาดิสวยๆบึ้มบัมเยเคสวยจัดเลยคนดู ไหลไปเยเคโอ้ย เน้นๆไปดิครับผมท่านผู้ชม หกร้อยสามสิบบาทนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอานี่ก็อยู่ที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมทุนสามร้อยนะท่านผู้ชมนะฮะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแหละนะครับผมก็มาดูกันนะฮะมา ไปครับท่านผู้ชม วายมาครับท่านผู้ชม สวยครับท่านผู้ชม ลุยกันต่ออ่ะโอ้โอ้โหมายี่สิบสามบาทนะครับผมท่านผู้ชมชิวๆ ทุนสามร้อย น้ำเงินเข้าครับผมสองบาท ตามด้วยหน้าทองสิบสองบาทครับแล้วไหลโอ้โหไม่ไหลนะครับผมท่านผู้ชม วายสองตัวนั่นแหละครับ เจมา สวยเพื่อนสวย เฮ้ยหน้าแดงเย็ดเคสวยจัดเลย โอ้โหแล้วดอกนี้มาเน้นๆครับผมหน้าแดงเข้านะฮะ โคตรสุดโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตราย เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมท่านผู้ชม ไปลุยกันต่อครับท่านผู้ชมมา หน้าม่วงเข้าครับน้ำเงินต่อเป้า เย็ดเค เย็ดเคน้ำเงินต่อเป้าสวยล้างกระดาษอุ้ยห้าร้อยเลย มาอีกดิหน้าม่วง โอ้โหเย็ดเคดอกนี้เน้นๆเลยนะท่านผู้ชมนะห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับผมท่านผู้ชม ลุยกันต่อครับเบ็ดสามสิบเลย กูจะซื้อ free game ทำไมเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหไปเอาตัว spin ไปครับผม bet สามสิบ กำไรหกร้อยกว่าบาท มาดิ มาดิท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมท่านผู้ชม และแล้วจังหวะนี้ยังไง scatter ไม่มา เจ๊เค เยเค เยเค ไอเยเคมาดิ อือหือ มาดิเยเค มาดิเยเคเอาดิสวยๆบึ้มบัมเยเคสวยจัดเลยคนดู ไหลไปเยเคโอ้ย เน้นๆไปดิครับผมท่านผู้ชม หกร้อยสามสิบบาทนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวยๆ free game ไม่เข้านะแต่ไหลนอกโคตรดี โบ๊ะบ้าไปนะฮะ สวยจัด สวยจัด มาอีกดีท่านผู้ชม อือหือ มาอีกดีท่านผู้ชม สวย สวยเพื่อนสวย คิวมา วายขึ้นสวยแล้วเจมาไหม อู้เสียดายเจไม่มาแต่วายยังอยู่วายยังอยู่มายังอยู่ โอ้โหถ้าเจมานี่ไหลยาวบอกเลย มาดิ ไม่มีแววที่แบบว่า free game จะเข้าเลย เงียบเก็บเลย free game เฮ้ยยังไงคนดู อืม แต่ก็ได้กำไรแล้วแหละอุ้ย scatter สามตัวท่านผู้ชม เสียดายจัดนะ แหมนิดเดียวเท่านั้น ลองเพิ่ม bet ดูเล่น bet หนักไปดู คนดู bet ห้าสิบครับผมคนดูมาดิ ถ้าแตกก็แตกโหดอะเอาดิ วัดใจ วัดใจมีตัวแพงหรือเปล่า ไหมไหม สวยอย่างนั้นแหละครับผมนะผู้ชมมา โอ้ย scatter สามตัวท่านผู้ชม วันหมดไปดิ ถ้า free game เข้า bet ห้าสิบนี่ถือว่าสวยเลยนะ แต่ยังมีวายดอกนี้ห้าร้อยเลย คุ้มจัดอะผมบอกเลย วายมีสองตัวโอ้โหเสียดายจัดเลยนะท่านผู้ชมนะฮะไม่เข้านะ แต่ก็ถือว่าไหลโหดมากเลยนะเออคุ้มจริงท่านผู้ชมนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยสองบาทนะรางวัลเมกะนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โคตรคุ้มอ่ะผมบอกเลยนะครับผมสำหรับสาวถ้ำนะตอนนี้ก็ เป็นเกมที่มาแรงที่สุดแล้วแหละนะสำหรับสาวถ้ำนะผมว่านะสำหรับตอนนี้นะก็ คลิปนี้ก็ทุนสามร้อยบาทก็ได้ประมาณ สามพันเก้าร้อย กว่าบาทเลยนะครับก็คุ้มแล้วนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เลยนะครับสวัสดี ครับ